คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกมขุมทรัพย์แห่งแฮชแท็กนะครับ เป็นเกมสาวถ้ำนะ ก็ขอมาต่อเป็นเกมที่2แล้วกันผู้ชมรอบนี้มีเข้ามาที่ 5,000 นะครับ bet แรกนี้ผมจะลุย bet 100 ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้มาทำตามนะ เกมนี้ผมก็เล่นต่อจากเกม Speed Winner นะครับ มาดูว่าวันนี้เกมสาวถ้ำจะแตกดีหรือเปล่านะครับ แต่ผมว่าเกมสาวถ้ำนี้ถือว่าเป็นเกมที่ถ้ามันแตกก็แตกดีนะครับ ถ้ามันไม่แตกก็เล่นยากมากนะท่านผู้ชม มา รอบนี้ได้มาที่ 2,500 นะครับ ไปต่อเลยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไงท่านผู้ชม ได้ลุ้นเข้าฟรีไวมากนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ scatter โอ้โห ขอแค่1ตัวเท่านั้นเองครับท่านผู้ชมไม่มาเลยนะฮะ มา เดี๋ยวผมจะลองซื้อสักรอบแล้วกันนะครับ จะเหลือทุนไว้ปั้นเองสัก 1,900 แล้วกันท่านผู้ชมเผื่อซื้อไม่คุ้มนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผม รอบนี้ไม่ได้กำไรไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ได้ทุนคืนก็พอท่านผู้ชมจะได้ไปต่อนะครับ โอ้โห แค่เปิดตัวมาก็รู้เรื่องเลยครับท่านผู้ชม มา เอาหน่อยเพื่อน โอเคสวย เอาแล้วไงท่านผู้ชมหน้าเขียว มาหรือเปล่า โอ้โห เจอหน้าเขียวชุดเดียวก็รู้เรื่องครับท่านผู้ชม มา ดูดิว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอ้โห ลิ้นพันกันหมดเลยท่านผู้ชม ตกใจนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาที่ 26,000 แล้วนะครับ ยังเหลือหมุนฟรีประมาณ1รอบนะ ผมว่าถ้าไม่เจอหน้าเขียวเมื่อกี้ก็ไม่น่าจะซื้อคุ้มนะครับ มา ลุยต่อครับท่านผู้ชมขอเพิ่ม bet แล้วกันนะครับ เป็น bet 200 ดูนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอเข้ามาได้นะครับ เฮ้ย เอาแล้วไงท่านผู้ชม โอ้โห ของฟรีก็มาครับผม รอบนี้เข้าฟรี bet 200 นะครับ มาดูว่าเล่นแบบซื้อกับไม่ซื้ออันไหนจะแตกดีกว่ากันนะครับมาไหลยาวเลยเพื่อน โอเคสวย ต่อเบ้า โอ้โห มาเอาแล้วไงท่านผู้ชม ได้มาที่ 2,600 นะครับ ตอนนี้เพิ่มคูณเป็น 14 แล้วนะฮะท่านผู้ชมเก็บต่อคูณไปเรื่อยๆครับผม เฮ้ยแต่ผมว่ารอบนี้เหมือนจะมาดีอยู่นะครับ เหมือนจะมาดีอยู่นะครับท่านผู้ชมเอาแล้วไงโอ้โห รับทรัพย์ก้อนโตไปเลยครับผมได้มาที่ 43,000นะครับ ตอนนี้ได้วินมาที่ 49,000แล้วนะท่านผู้ชมเหลือที่3รอบสุดท้ายนะครับ ตัวนี้จะโบ๊ะบ้าหรือเปล่านะ เบ็ด200ครับท่านผู้ชม มาไหลต่อเลยเพื่อน โอ้โห โอเคครับผู้ชมรอบนี้ได้มาที่ 49,000นะครับ ถือว่าได้เยอะกว่ารอบที่ซื้ออยู่นะ <laughs> มา ตอนนี้มีเศษประมาณ770นะครับเดี๋ยวผมลองเอาเศษเล่นแล้วกันนะครับตัวนี้ว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นอีกหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้ก็เลิกนะท่านผู้ชม อย่างน้อยก็ได้กำไรแล้วนะครับ มา100สุดท้ายครับท่านผู้ชมได้เปล่า โอ้โห โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันท่านผู้ชมเอาทุนเข้ามา 5,000 นะครับ ตอนนี้ก็ได้กำไรมาที่ 72,000นะครับใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับตอนนี้ก็ถือว่ายังทันนะครับนั่นแหละเดี๋ยวผมจะเข้าไปสุ่มแจกประมาณช่วงดึกๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ